แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเงินเยียวยาจากประกันสังคม เป็นเยียวยารอบใหม่ รอบต่อไปที่เตรียมจะโอนก็คือโอนรอบที่ 4 นะคะ รออัปเดตข่าวดีนะคะ เข้าครม.เพื่อเคาะโอนรอบ 4 รับเยียวยา 5,000 บาทกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานะสำหรับกลุ่มคนทำงานกลางคืน เพื่อรอรับเยียวยา 5,000 บาทนะคะ สถานะแรกที่เราจะอัปเดตวันนี้คือ สถานะที่ยังคงขึ้นสถานะสีแดง ให้ทุกคนทยอยเช็คสิทธิ์ผ่านระบบกันได้แล้วนะคะ เริ่มทยอยเช็คเป็นระยะระยะนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลการอัปเดตณวันที่ 31 มกราคม 2565 นะคะ สถานะต่อไปก็คือสถานะล่าสุดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นสถานะการโอนเงินรอบเก็บตกนะคะ ส่วนใครที่เช็คสิทธิ์แล้วยังขึ้นสีแดง ให้ทยอยเช็คสิทธิ์เพื่อรอรับเงินในรอบถัดไปก็คือรอบที่ 4 นะคะ ไปต่อที่คืบหน้าเยียวยารอบใหม่ สถานะรอรับเงิน 5,000 บาทล่าสุดนะคะ เพื่อรอเข้าครม.ในวันนี้เตรียมรออนุมัติโอนรอบที่ 4 อัปเดตสถานะวันที่แล้วนะคะ เนื่องจากข้อมูลก่อนหน้านั้นสถานะเป็นสีแดงให้รีบหรือทยอยเช็คสิทธิ์ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นข้อมูลณวันที่ 31 มกราคม และล่าสุด 7 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ บ่ายนี้มาอัปเดตสถานะหรือความคืบหน้ากันอีกรอบสำหรับเยียวยาจากประกันสังคมนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจข่าวประกันสังคมนะคะ